อ๋อ ผู้ชายอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันสิครับเออเฮ้ย
กูมีกระเป๋ายา ฉันเอากระเป๋าซ่อมมา
มันคุยกันวะกูดู perk เลยดิโอ้โห perk กูแม่งก็ดีเลยเฮ้ยอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวพวกมึงตายพวกมึงตาย อานาชนาดาเตดาสลาดาซีเดยาลาเดเซ
สุดยอดไปเลยเพื่อน
เด ลาเด
Got a friend in me.
อ่าฮ่าเกมมาแล้วพวกมึงเตรียมตัวตาย บังอาจตักนะ ไปมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนกันแน่อย่าให้ฉันเห็นนะ อ้าวฉันเจอเหยื่อแล้วเธอไปไหน ไปไหน
ฉันไม่อยู่ให้แกตีหรอก
อ้าวน้องสาวอย่างงี้พูดก็สวยอะเด้เดี๋ยวพี่จะจัดให้หนักๆเลยไปไหน ไปไหน
หนักๆนี้ขอแบบอย่าไม่เตะคนละไส้เลยนะคะ นี่แน่
อ้าวพับไม้ต่อหน้าพี่เหรอนั้นก็โดนไปสิ เสียงร้องเธอนี่มันเซ็กซี่จริงๆไปไหน อ้าวเธออยู่นั่นเองไปไหน เธอต้องบูชายัน
ปล่อยฉันไปเถอะนะคะคุณหัวเหลี่ยมปล่อยฉันไปเถอะ ฮะไม่โดนฉันหรอก
เธอนี่นะแสบจริงๆเธออยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนวะอยู่ไหน อ๋อจะเห็นแล้วจะไปไหน
ฉันอยู่นี่
น่าท้าทายฉันจริงๆท้าทายนักนะ ไม่ฉันจับซะดีๆอย่าเชื่อ
ฮะตีไม่โดนหรอกโอ๊ย
ฮะฉันตีเธอโดนแล้วมาซะมาบูชายันซะ
ไม่เอานะโอ้ยฉันจะเล่นอีกนิดหนึ่งอ่ะ
เธอไม่ต้องเล่นหรอกนะฉันจะพาเธอไปขึ้นสวรรค์เอง เอาซะเถอะนะ
อ้า
อ้าวเธอเอง
โอ๊ยไม่เจ็บหรอกนะ
เธอบอกมาเจ็บแต่เธอหนีไปแล้วอ่ะ
อาเอ๋
ใจเออะไรเอ้ย
โอ๊ย
เสียงเธอนี่เซ็กซี่จริงๆเ
โอ๊ย
ฉันไม่ให้ใครปล่อยเธอไปหรอกนะ ยังอยู่ที่นี่อีกหรือไง
โอ๊ย
เธอมากับฉันซะ แล้วฉันจะพาเธอไปบูชายัน
ไม่เอาไม่เอาฉันจะเล่นก่อนนะขอโทษหนูไม่ทำแล้วนะหนูขอโทษ
พูดตอนนี้ก็สายไปแล้ว เอาซะ
อ๋อ เจ็บเหลือเกิน
ฮะคนปล่อยหรือไง เอ
ฮะไม่โดนฉันหรอก
อไม่โดนเธอจะหนีไปไหนฮะ
คุณหนีแล้ว
เอ อ โดนต้องโดนเออมันโดน
ฮะ ไม่ได้ฉันหรอกนะ
เธอหนีอย่าหนีฉันสิ ตาเธอเออมังอาจดังนะ
นี่
เธอโดนแน่เธอต้องตายคนแรก เออมีคนปล่อยเหยื่อแล้วไง
เร็วหนีเร็ว
แกไอ้หนุ่มอ้าวฉันเจอเธอแล้ว
โอ้ไม่นะฉันเจออีกแล้ว
ฉันเอาเธอเฮ้ยบังอาจนักนะงั้นเธอก็ตายหนึ่ง ไอ้หนุ่ม มึงไปไหนไอ้หนุ่ม มึงจะช่วยหญิงมึงเอาอีกแล้วเหรอไอ้หนุ่มเดี๋ยวมึงเจอไอ้หนุ่ม
ช่วยฉันเร็วมันมาแล้ว
เอาไอ้ นี่ก่อนไม่โดน ฮี น้องสาวมาบูชายันสีน้องสาว
เฮ้ยจุ๊บ
อย่าจูกพี่สิเอานี่บังอาจดังนั้นน้องสาว
เฮ้ยจุ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน นี่เจอจูกหรือไง อยากจะจูกฉันเหรอฮะฮะอยู่ไหน ไม่ใช่อยู่นี่เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยโอ้ยฉันโดนแล้วเหรอ
ได้เอ๋
เฮ้ยเฮ้ยมันเอาอีกแล้วไอ้หนุ่มมึงเจอกูแน่มึงอยู่ไหนเธออยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนไม่ใช่ตรงนี้
อยู่นี่
เตรียมตัวนี่แหละห้อง วี ไอ พี สำหรับเธอ
เออเออไม่นะไม่นะเออไม่โดนหรอกนะ
อยู่ไหนอยู่ เอส ทำไมไม่โดน ไม้ส้มตีน อยู่ไหน อยู่นู่นเหรออยู่นั่นเหรอเธอเตรียมตัว เตรียมตัวตายอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่นี่เหรอเธอเธออยู่ไหนอยู่นู่นเองเหรอ อยู่นั่นเหรออยู่ไหนอยู่นี่เองเลือดรอยเลือดอยู่นี่ อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้อยู่นี่
จริงแล้วเหรอ
เธอมานี่ซะ
ไม่นะฉันอดเล่นแล
โดน้บูชายัน
ว
อย่าดิ้นอย่าดิ้นส
ฉันไม่ได้จะอดเล่นแล้วขอโทษนะขอไม่เอา
ิ เป็นคนปั่นไฟ
ฮัลโหล
อยู่ไหน
อ้าวไอ้แว่นโอ้
เจ้าไอ้แว่นเอาเธอก่อนเลยอ
โอ้ โอ้
ยู่นิ่งเหรอเธออย่าอยู่นิ่งสิ
โอ้ โอ้
อยู่นิ่งทำไม เธอมานี่เลยไปบูชายันกับฉันซะ อย่าดิ้นสิ สาวอยู่ข้างนอกเองนะ รอแป๊บหนึ่ง
หนูขอโทษหนูขอโทษนะอย่าแขวนเลยนะ
อ้าวเธออยู่นั่นเองเหรอ มาฉันตีซะดีๆสิเออ
ระเบิดดิจิตอล
เธอจุกเหรอฮะ เออที่นี่ห้ามจุกอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ย ฉันเจออยู่แล้วเออ ที่นี่ห้ามจุก เออเธอแน่แน่แน่จะเล่นไม้อะเธอ
มาสิมาสิเงี้ยว
ฮะให้บอกให้เล่นไม้
จับฉันเลยจับฉันเลย
<laughs> เธอมานี่เลย ไปบูชายันเถอะนะ เอาห้อง วี ไอ พี
ปล่อยฉันไปเถอะฉันขอโทษ ไม่ห้อง วี ไอ พี
<laughs>
เพื่อนฉันไม่ได้แล้วไม่นะ ฉันเจ็บเหลือเกิน
แว่นอยู่ไหน หรือแกนะไอ้แว่น หรือจะแอบท่อละแว่น เย่ฉันเห็นแกนะไอ้แว่น เดี๋ยวเจอ อ้าวไอ้แว่น มึงเปิดประตูเหรอเพื่อน เดี๋ยวมึงเจอไอ้แว่นกูลองไปหามึง
ฮัลโหล
อ้าวไอ้แว่นมึงกวนตีนเหรอมึงพูดอาโลเหรอ มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน มึงอยู่นู่นเลยไอ้แว่น มึงเจอ มึงตาย เอ้ย บังอาจนักไอ้แว่น แว่น
โอฮัลโหล
เอามึงกวนตีนกูแล้วไอ้แว่น ไอ้แว่นมึงโดน
ฮัลโหลฮัลโหลตีกูไม่หรอก
แว่น มึงไปไหน
อาดิกูพับไม้เนี่ย
ไม้แว่น โดนแล้วหนึ่ง
ตูนด้วยกูพี่ตูนมาดิ
ไปไหน ไปไหนมึงจะหนีกูเหรอ
หัวโลดหัวโลดมาดิ
หนีกูเหรอฮะไอ้แว่นฮะ
กูไม่ยอมให้กูไม่ยอมให้อย่าขังกูเลยมาดิเฮ้ย
มึงโดน ขังแน่ตายไปที่ขังกูซะไอ้แว่น
โอ้ย
กูนี่แหละคือผู้ชนะ
ไ
ไอ้แว่น มึงตาย <laughs> ไม่มีใครรอดจากมือฉันหรอกนะ
<laughs> Magkagalit na. やめてください。